สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พวกเราสองคนเดินทางมาที่ บ้านสวนฝ้ายอำเภออุทุมพรวิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาตามหาเจ้าของฟาร์มวัว ฟาร์มวัวแสงทอง ฟาร์มวัวที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านสวนฝ้ายแห่งนี้ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับเจ้าของฟาร์มวัวแสงทอง ฟาร์มวัวที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านสวนฝ้ายแห่งนี้ค่ะ ขอเชิญคุณลุงแนะนำตัวเองให้เพื่อนทางบ้านได้รู้จักกันด้วยค่ะ
ครับผมนายแสงทองสุขเหลืองนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านสวนฝ้ายหมู่ 17ตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษ
คุณลุงครับผมเป็นฟาร์มใหญ่ขนาดนี้ครับผมต้องขออนุญาตถามคุณลุงถึงประวัติ ตั้งแต่เริ่มต้นความเป็นมาในการทำฟาร์มแสงทองแห่งนี้นะครับ เป็นมายังไงครับ
อ๋อครับแต่ก่อนนะครับฟาร์มวัวของเรายังไม่ได้เป็นฟาร์มนะครับ ผมเป็นพ่อค้าก่อนนะครับเป็นพ่อค้า ซึ่งเขาเรียกว่านายฮ้อยแต่ก่อนก็ซื้อวันละตัวสองตัวนะครับมาขายตามตลาดนัด พอดีได้เจอกับ น้องอยู่ทางเพชรบุรี หุ้นกันซื้อนะครับหุ้นกันซื้อไปขายที่เพชรบุรี ก็ อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ200ตัวเอาไปขายที่นู่นนะครับแต่ก่อน ไปมาลำบากนะครับต้องเหมารถเขาไป เที่ยวละ 20,000 15,000 16,000นะครับไปขายที่เพชรบุรี แล้วก็ เรามาตั้งฟาร์มอยู่นี่ประมาณสัก10 ปีนะครับก็มีคนรู้จักมากขึ้นนะครับ ไปทำมาค้าขายอยู่นู่นก็มีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ เขาสั่งออเดอร์มาตลอดนะครับ ตั้งแต่10 ปีก่อนยันปัจจุบันนะครับก็มีลูกค้าเก่าๆที่เขาสั่งเรามานะครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะ พวกเราสองคนต้องขออนุญาตให้คุณลุงพาไปชมฟาร์มวัวนะคะ และพวกเราสองคนก็ขอเป็นลูกมือในการเลี้ยงวัวด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่อีกคอกหนึ่งของฟาร์มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นฟาร์มวัวตัวเมียนะครับ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
มีทั้งหมดประมาณ 30 ตัว
อืม
ส่วนวัวตัวผู้นะครับมาลงเมื่อเช้า
อ๋อตัวผู้มาลงเมื่อเช้า
อ๋อ
40 ตัว
โอ้
ก็ประมาณ 70 ตัวนะครับทั้งหมด
ค่ะ แล้วฟาร์มของคุณลุงเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นี่ ตอนนี้มีวัวทั้งหมดกี่ตัวแล้วคะ
ทั้งเอาลงใหม่เมื่อเช้านะครับประมาณ 70 ตัวทั้งตัวผู้ตัวเมีย
โอ้โห
70ตัว
ค่ะแล้วตอนนี้ขณะที่คุณลุงกำลังดูแลอยู่ในฟาร์มนี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
ครับ ส่วนมากจะเป็นวัวบราหมันนะครับสายพันธุ์บราหมันเกือบทั้งหมดนะครับซึ่ง วัว บราหมันมันจะมี หลายสี อย่างบราหมันแดง
ค่ะ
วันแดง
บราหมันแดงบราหมันขาว
อ๋อ ตัวนั้นสีขาว
แล้วก็บราหมันอย่างนี้ก็เป็นบราหมันเหมือนกันนะครับเป็นบราหมันสีดำ
สีดำนะครับ
ครับมัน
ตอน
ซึ่งเราสังเกตได้ง่ายนะครับลักษณะของวัวบราหมันหูมันจะไม่ยาว
ค่ะ
หูไม่ยาว
หูไม่ยาวมากถ้าหูยาวกว่านี้ก็จะเป็นบราซิล
ค่ะ
หรือว่าถ้าออก สีเหลืองๆหน่อยจะเป็นชาโลเล่
เล่
ค่ะ
ลักษณะของวัวบราหมันมันจะเป็นหูสั้นๆ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ที่คุณลุงดูแลอยู่ในฟาร์มนี้ก็คือเป็นบราซิล
เป็นบราหมัน
บามันเป็นบามัน
อ๋อ เป็นบรามันนะคะเป็นบรามัน
เป็นบราหมัน
นะครับ
แล้วก็มีทั้งหมด3สี
สาม
สามสี
คือสีดำ
สี
สีแดงแล้วก็สีขาว
แดงแล้วก็ สีดำ
ครับ
ลักษณะเด่นของวัวบรามันก็คือจะหูยาว
หูสั้น
หูสั้นนะคะ
หูสั้นหูสั้น
หูสั้นนะคะ
หูสั้นนะครับ
หูสั้นแล้วก็แต่ละสีก็คือตรงตามสีของเขาเลย
ครับ
มีจุดเด่นจุดไหนอีกไหมคะที่บ่งบอกว่านี่คือบรามัน
เราดูที่หูอย่างเดียว
ดูที่หูอย่างเดียว
ครับ ดูที่หูอย่างเดียว
แล้วก็การให้อาหารล่ะคะ คุณลุงมีวิธีการดูแลเลี้ยงดูให้อาหารน้องวัวอย่างไรบ้างคะ
อ๋อสำหรับอาหารให้วัวนะครับผมกำลังจะ เตรียมให้พอดี
โอเคค่ะ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปหัวอาหารวัวก่อน
ไปเลยค่ะ
ครับตอนนี้ก็มาถึงแปลงหญ้านะครับเราจะเกี่ยวหญ้าแปลงนี้ไปให้วัวที่คอกนะครับ
ครับผม
โอเคค่ะลงมือเลยค่ะ
น้องช่วยหน่อยครับ
เดี๋ยวหนูจะเป็นคนยกใส่รถเองนะคะ
ครับ
และสำหรับหญ้าที่เรานำมาให้วัวในครั้งนี้ก็คือ หญ้าเนเปีย เป็นหญ้าที่นิยมนำมาให้วัว เพราะหญ้ามีรสชาติที่หวาน ลักษณะลำต้นและใบของหญ้ามีความอ่อนนุ่ม เคี้ยวง่าย และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เหมาะสำหรับเป็นอาหารหยาบสำหรับวัวนั่นเองค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เกี่ยวหญ้าเรียบร้อยแล้วต่อไปเราเป็นขั้นตอนอะไรคะคุณลุง
เราเอาไปให้วัวกัน
ครับ
ไปเลย
โอเคค่ะ
ครับโอเค
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงคอกวัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาหญ้าตรงนี้นะคะ ไปให้วัวเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม
ไปเลยค่ะ
ครับ
ครับวันนี้ก็สุดยอดมากเลยนะครับต้องขอขอบคุณคุณลุงแสงทองเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวัวในวันนี้นะครับ
ยินดีมากๆเลยครับ
ค่ะและสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้ง 3 คนด้วยนะคะ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย โอเคครับวันนี้พบกับพวกเรา ฟาร์มวัวแสงทอง ที่บ้านอะไรนะ
บ้านหยังบ้านสวนฝ้าย
บ้านสวนฝ้ายอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ เชิญพบพวกเราได้เลยนะครับ
เหมือนจอดสนามมันไม่เรียกว่าได้จอด
ใช่แล้วบ่
อะไร
ในโทรศัพท์อ่ะ
พูดหัวแล้วก็เสียแขน